สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ก็จะมานั่งวิเคราะห์ต่อนะครับ เกี่ยวข้องกับ ว่าหลังจากที่ ธนาคาร กลุ่มสตาร์ทอัพนั้นได้ล้มละลายนะครับ แล้วก็ มีธนาคารอีกหลายแห่งก็จะล้มละลายตามมานะครับ ถ้าที่ดูแล้วก็น่าจะมีประมาณอีก สี่ห้า ธนาคารก็จะล้มตามนะครับ สถานการณ์ในตอนนี้ นั้น เราเห็นอะไรบ้างนะครับ ของเหตุการณ์ดังกล่าว ที่เกิดการล้มละลายนะครับ ก่อนอื่นเลย ก็จะเห็นว่าการล้มละลายของธนาคารในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั้น หรือว่าผู้บริหาร ผู้บริหารเศรษฐกิจผู้บริหาร การเงินการธนาคารการผลิตนั้นน่ะ คือตั้งแต่วิกฤตปี สองพันแปด เป็นต้นมาเนี่ยก็เห็นว่า ธนาคารนั้นน่ะ ได้หยุดการแบ่ง แบ่งเงินเป็นเป็นเงินฝากแล้วก็เงินลงทุนนะครับ อย่างที่ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐรูสเวลต์ ดำเนินการในช่วงยุค ทศวรรษที่ สามสิบ นะครับ โดยสั่งห้ามธนาคาร เพื่อการลงทุนทำงานกับเงินฝากของประชาชนและก็นิติบุคคล แต่ว่า เงินฝากนั้นน่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนั้นก็ อย่างที่เรารับทราบกันก็มีส่วนร่วมในการลงทุนที่มีความเสี่ยง สูงสุดนะครับ คือ การลงทุนในกลุ่มสตาร์ทอัพนะครับ ดังนั้นเนี่ย การ ตัดสินใจ การในการ รวมในการไม่แบ่งเงินดังกล่าวเนี่ยเป็นสองก้อนเนี่ยก็ทำให้ ธนาคารนั้น เป็นไปได้ว่ามีความเสี่ยงที่จะล้มละลายได้ง่ายนะครับ แล้วในสถานการณ์ที่ว่า คือโลกนั้นไม่ได้เป็นโลกขั้วเดียวมันเป็นโลกหลายขั้วดังนั้นเนี่ย การเข้าถึงทรัพยากร แบบเดิมแล้วก็การสร้างห่วงโซ่อุปทานแบบเดิมนั้น ไม่สามารถทำดำเนินการได้แล้วที่สำคัญก็คือว่า ประเทศที่เป็นแกนหลักของห่วงโซ่อุปทานอย่างเช่น รัสเซียเนี่ย เขาไม่ได้ขายทรัพยากรราคาถูกเหมือนเดิมนะครับแล้ว เขาใช้เงินดอลเขาใช้เงินรูเบิลแทนเงินดอลลาร์หรือว่าเงินสกุลอื่นนะครับ เนื่องจากมาตรการของการคว่ำบาตรที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ย ประเด็นตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่า ตลาดการเงินของอเมริกานั้น คือ คือคือก่อนก่อนเกิดปัญหาทางด้านภูมิศาสตร์แล้วก็ เมื่อเกิดปัญหาภูมิศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงก็ยังเสพเงิน ปริมาณที่คงที่แล้วก็ยังยังเป็นลักษณะของ ความคุ้นเคย กับปริมาณของเงิน ในตลาด แล้ว ปัญหาที่ตามมาก็คือ ปกติในธนาคารนั้นนะก็เงินสดนั้นก็ คิดว่า มีธนาคารส่วนน้อยมากมีมีธนาคารในโลก จำนวนน้อยมากที่มีเงินสดเกิน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นการที่ เมื่อเกิดปัญหาในเรื่องของการลด สินทรัพย์ดังกล่าวเนี่ย หรือว่าราคาหุ้นราคา ราคาพันธบัตรเนี่ย ก็ทำให้การถอนเงินนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับความต้องการในการถอนเงินออกจากธนาคารเนี่ยซึ่ง ระบบดังกล่าวก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้นะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าเงินดอลลาร์นั้นเป็นเงินที่ ก็เป็นสินทรัพย์ของ ของเฟดและก็ ยังมีสินทรัพย์ ในรูปของการ สำรองของแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับดังนั้นเนี่ย ประเทศที่ถือสินทรัพย์ดังกล่าวอยู่นั้นน่ะอย่างเช่นจีนมีมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านดอลลาร์นั้นน่ะ ก็ สามารถที่จะ ทำให้เงินดอลลาร์นั้นมีสภาพคล่องที่สูงอยู่นะครับคือคือไม่ได้หมายความว่า ค่าเงินดอลลาร์นั้นจะ หมดหมด เวทีใน การค้าการลงทุนของตลาดโลกนะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือการที่ ฐานะ การดำรงอยู่ของเงินดอลลาร์นั้นนะในฐานะที่ว่า รัสเซียถูกคว่ำบาตรเนี่ยแล้วก็ทำให้รัสเซียนั้น ละทิ้งเงินดอลลาร์แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยเนี่ย ที่ลด ปริมาณของการ สำรองเงินดอลลาร์ในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศเนี่ย ก็ทำให้ความต้องการของเงินดอลลาร์ลดลงนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้มันมันน่าจะเป็นปัญหา ตามมานะครับเพราะว่า ปัญหาคือเมื่อมีการปฏิเสธเงินดอลลาร์นั้นก็ส่งผลผลกระทบต่ออเมริกาแน่นอนในเวทีระหว่างประเทศแล้วก็การพิมพ์เงินดอลลาร์นั้นก็อาจจะ อาจจะมีข้อจำกัด คืออาจจะยุ อาจจะยุติลงนะครับแล้วก็ ความสามารถในการซื้อสินค้าในต่างประเทศนั้นก็ หมายถึงว่าลดลงแล้วก็การซื้อสินค้าที่เป็นราคาถูกอย่างที่เคยทำมานั้นก็อาจจะเป็นอดีตไปนะครับดังนั้น สหรัฐอเมริกาก็จะสูญเสีย ตัวตน ใน เวทีระหว่างประเทศนะครับเนื่องจากการร่วงลง ของเงินดอลลาร์แล้วก็มีแล้วก็ปริมาณของการใช้เงินดอลลาร์ลดลงใน การค้า การทำธุรกรรมระหว่างประเทศซึ่งตรงนี้นั้น น่าจะเป็นปัญหาว่าสหรัฐอเมริกานั้นอาจต้อง จำเป็นต้องลด อะไรอ่ะหมายถึงว่ากลยุทธ์ของความขัดแย้งกับประเทศต่างๆให้ให้ให้น้อยลงแล้วก็ลดตนเอง ความเป็นเจ้าโลกลงนะครับไปคุยกับประเทศอื่น ในความเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องไปจัดระเบียบเศรษฐกิจของตนเองใหม่ซึ่งปัญหาของ เท่าที่ดูมาแล้วเนี่ยปัญหาของ ไบเดนเนี่ยตอนนี้ อยู่ตรงที่ว่าไบเดนเนี่ย จะฟื้นฟูภาคการเงินหรือว่าภาคอุตสาหกรรมนะครับนั่นคือปัญหาของไบเดนถ้าฟื้นฟูภาคการเงิน ปัญหาก็คือว่าการ การจะเอาปริมาณเงินมหาศาลดังกล่าว นั้นน่ะ มาใช้ ในการ ช่วยเหลือเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจ ของภาคการเงินดังกล่าวนั้นน่ะ จะทำยังไงนะครับซึ่ง ในอดีตนั้นน่ะ สหรัฐอเมริกา ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา ทั้งภาคการเงินและก็ภาคการผลิตนะครับเว้นแต่ สหรัฐอเมริกานั้น ได้อาศัย การกลืนเศรษฐกิจหรือว่าการช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศอื่นนะครับในรูปของ การล่มสลายของระบบหรือไม่ก็ในรูปของสงครามโลก ที่ผ่านมานะครับดังนั้น เราจะเห็นว่า ประเทศแต่ละประเทศนั้นก็ จะมุ่งสร้างทางเลือกแทนเงินดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินสำรองหลักของโลก แล้ว ประเทศที่มีทองคำหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ นั้นนะก็จะถือว่ามีความปลอดภัยแล้วก็ประกันตนเองไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเพื่อที่จะ ยังไงอ่ะคือหมายถึงว่าไม่ต้องไปมีปัญหา ในการ เสื่อมถอยของค่าเงินนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการ การถือเงินดอลลาร์ดังกล่าวนั้นก็อาจจะอาจจะมีความเสี่ยงแล้วก็ตราสารการซื้อขาย นั้นนะมันก็ ไม่มีความแน่นอนอ่าซึ่ง ถึงตอนนี้แล้วเนี่ย การ คือต้องต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งว่าทางไบเดนเนี่ย สามารถที่จะหา นักเศรษฐศาสตร์หรือว่านักการเงินนักการธนาคารนักบริหารมาได้ไหมที่จะมาแก้ปัญหา แล้วการแก้ไขปัญหานั้นจะแก้ปัญหาในโซนของการผลิตหรือว่าโซนการเงินนะครับซึ่ง ถ้าดูแล้วเนี่ย อา อาจใช้เวลา คือต้องต้องทำให้เห็นภายในหนึ่งปีนะครับคือหมายถึงว่า นับตั้งแต่ เดือนมีนาคมเนี่ยไปจนถึงปี ปีหน้าเนี่ยเดือนมีนาคมเนี่ยหมายถึงว่าประเทศต่างๆนั้นก็ยังมีความเชื่อมั่นต่อค่าเงินดอลลาร์อยู่แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ภายในหนึ่งปีเนี่ย แน่นอนนะครับว่าเงินดอลลาร์นั้นก็จะกลายเป็นเงินในเงินใน อเมริกาเหนือนะครับไม่ใช่เป็นเงิน ในทวีปอื่นๆอย่างที่เราเห็นกันนะครับเพราะว่าประเทศอื่นนั้นถ้า ถ้าไม่สามารถจะฟื้นฟูความเชื่อมั่นของเงินดอลลาร์ได้ในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศนั้นก็จะเกิดการแบ่งโซน สกุลเงินเป็นหลายโซนไม่ว่าจะเป็นเงินโซนรูปีโซนหยวนโซนโซนรูเบิลแล้วก็โซน เงิน ท้องถิ่นตามมานะครับซึ่ง ลักษณะนี้ก็จะทำให้ ประเทศที่มี พื้นฐาน โครงสร้างอยู่ในโซนการผลิตนั้นนะ มีความได้เปรียบเพราะว่า เพราะว่าการแลกการแลกเปลี่ยนนั้นก็ จะเป็นการทำธุรกรรมที่ คือหมายถึงว่าสามารถที่จะตรวจสอบได้ใน การ ในการ อะไรอะคำนวณ น้ำหนักของผลิตภัณฑ์นะครับในการแลกเปลี่ยนแล้วก็ ระบบในการแลกเปลี่ยนนั้นนะมันก็จะ ทำให้มีความ อะไรอะมีความ เป็นธรรมมีความโปร่งใสแล้วก็มีการแข่งขันมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้น ความต้องการเงินดอลลาร์นั้นก็อาจจะลดลงแล้วก็มูลค่าของเงินดอลลาร์ก็จะลดลงไป แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเงินดอลลาร์จะหายไป แต่จะกลายเป็นแค่เงินในอเมริกาเหนือนะครับในเม็กซิโกในแคนาดาใน สหรัฐอเมริกาแต่ว่าไม่ใช่เป็นเงินที่เราเห็นอยู่ ฉะนั้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยไบเดน มีเวลาแค่หนึ่งปีหนึ่งสองไบเดนนั้นต้องตัดสินใจว่าจะเลือก นักเศรษฐศาสตร์หรือว่า นัก นักบริหารด้าน อุตสาหกรรมหรือว่าด้านการเงินแล้วก็สามมีเวลาแค่หนึ่งปีนะครับส่วนประเทศที่กำลังพัฒนาส่วนใหญ่ นั้นน่ะก็ต้องเตรียมตัวว่าหนึ่งปีนั้นน่ะ อาจจะจะแก้ไขปัญหาการลด การลด มูลค่าของเงินดอลลาร์นี้ยังไงแล้วที่สำคัญก็คือว่า ในปัจจุบันนั้น เกิด เกิดปัญหาของ การเปลี่ยนแปลงในในเรื่องของ เส้นทางการค้า แล้วก็การแบ่ง การแบ่งแรงงานกันใหม่นะครับในแง่ของภูมิเศรษฐกิจเนี่ยประเทศ ประเทศไหนที่เขา เข้าใจเรื่อง กายภาพของการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิเศรษฐกิจก่อนหรือว่า supply chain เนี่ยนะก็จะมีความได้เปรียบในการ เข้าถึง ก้อนไขมันหรือว่า รายได้ รายได้ทางเศรษฐกิจครั้งใหม่นะครับซึ่ง ทุกประเทศนั้นก็จะมีกลยุทธ์ของตนเองออกมานะครับ ถึงเวลานี้ก็เราก็จะเห็นว่าการ การแก้ปัญหา โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ของอเมริกา ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยใน ปัญหาของ การล่มของธนาคารเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมีความมีตัวช่วยได้น้อยมาก ยกเว้นแต่ว่าไปปรับท่าที ในแง่ของการสร้างศัตรูให้น้อยลงนะครับแล้วก็ความเป็นเจ้าโลกและที่สำคัญก็คือว่าต้องเข้าไปจัดระเบียบเศรษฐกิจของตัวเองครั้งครั้งใหม่นะครับอย่างที่ รูสเวลล์อย่างน้อยหลักการของการแบ่ง เงินฝากแล้วก็เงิน เงินฝากแล้วก็เงินลงทุนในธุรกรรมที่มีความเสี่ยงนั้นควรจะแยกออกจากกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับ ถ้าท่านผู้ ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถที่เขียนมาได้ ใต้ล่าง คลิปนี้นะครับถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ
We will fly above the sky. We are heroes.